้มือวิชาน้อยพอรทวีขวามือพุทธพาน้อยวอรารุธพิกัด125ปอนด์ที่เวทีลุมพินีศึกครั้งนี้จัดโดยครูเท่าชนะซับแก้วนะครับโปรโมเตอร์หมายเลขหนึ่งของมืองไทยในยุคนั้นวันนั้นพุทธพาน้อยคนนี้ครับอายุ20ปีวันนี้ก็43วิชาน้อยวันนั้น23วันนี้46คููนี้พบกันเมื่อ23ปีที่แล้ว วิชาน้อยถือว่าสุดยอดฝีมือไร้เทียมทานผู้ผ่านน้อยในยุง่งช่วงเวลานั้นก็สุดยอดของดาวโรดพบกันนี่เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับวิชาน้อยนี่แชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทของราชเนินลุมพินีพร้อมกันนะครับสองรุ่นแล้วก็เุดยไลทชเวทอีกหนึ่งรุ่นครับสองรุ่นสามเส้นจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับย่างขายกสเตะกราด ลูกนี้จะเตะล่างโดนยันหงายท้องไปเลยครับผุดผาดน้อยนี่เข็มขัด3เส้นนะครับ3รุ่นฟลายเวทจูเนียเฟเ e i เวทแล้วก็จูเนียไ e ทเวทบางกว่าสูงกว่าขยับขยับจังหวะฝีมือครับทีทีหนึ่งดูครับมาทีเบิ้ลเลยครับถท้าไม่แตะพื้นหมดยกที่2เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับมีผุดผาดน้อยนี่พุทนีทีแหมไม่ใช่เบิลเดีวยวรับทริปเปิลเลยครับ3ทีเตะแล้วก็ดึงขาหล,ลบครับ ชั <cin stereotype> ์จเขาโดนยันหงายเก่งเลยครับยันหน้าทองยันโคนขากรรมการวันนั้นเป็นกรรมการเขคหวานยนธรกิจครับวันห้ามนอายุ31นะครับเป็นร้อยโทปัจจุบันนี้55ครับเป็นพันโทยกที่3มวิชาน้อยในี่เป็นมวยที่แม่เข้าใจยากจริงๆครับป๊บแป๊บแล้วอาวุธนี่คม แล้วก็ถึงจังหวะอมหิทธในอมหิทธจริงๆครับแลวเป็นคนที่กาดมวยดูเหมือนแข็งนะครับแต่ว่าพลิ้วไปหมดครับเวลาออกอาวุธนี่ลูกตบนอกตบในด้วยการเตะสะบัดกรบพับนอกกรพับในนี่ร้ายกาจมากวางแข้งและเวลาสวมบทโหดนี่แหมซ้ายแกยันขวาแกจิ้มน,นี่น่ากลัวมากครับเขียรครับดูครับผานน้อย ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นดาวโรดดาวรุ่งครับเจอกับนักมวยที่เป็นสุดยอดของรุ่นนี้ทีพยาเอาไว้เขี่ยข้างล่างเปาะแปะเปาะแป,ป,ป,ปะไปเรลยครับจะเผลอไม่ได้ครับเล่นหนักเลยดูครับนิดเดียวก็ไม่ให้โดนพลิกหลบเร็วมากมวยคูน่นี้นี่สู้กันด้วยสติปัญญาจังหวะฝีมือไหวพริบความปรัดเปรียวว่องไวโดยแท้เลยครับ หวางแข่งเผลอไม่ได้ครับแกมีทั้งล่างทั้งบนวิชาน้อยตอดไปเลยครับดีก็อยู่เปล่าๆล่าครับตอดพับนอกพับน้อยอยู่เลยยิงหมัดต้องระวังครับเอาครับล็อกได้แนบวิชานน้อยนั้นอายุยี่สิบสามครับแมกกาลังปรี้เลยครับเผลอก็แทงเข่าหน้าคากต่างหากวันนี้อายุสี่หนี่เป็นแม่เศรษฐีใหญ่ครับธุรกิจนี่เฉียดๆร้อยล้านครับกุผ่าดน้อย4ี่บสามก็ เป็นครูมวยอยู่ที่ฝรั่งเศสก็มีกับสุขตามอัธาพาหวาแข้งซ้ายสวยมากคือผ,ผ่านน้อยนี่เป็นเพื่อนเลฟิฟ <c oughs> เพื่อนรักนะครับกับชัดชัยพระหะพทย์ครับโค้ชฟุตบอลชุดดรีมทีมที่ยิ่งใหญ่โด่งดังตอนนี้แหละครับเมื่อก่อนในแหมคู่นี้พอเที่ยวเดือกกันนี่เมาได้ที่นี่ต้องกอดคอกันร้องไห้ครับร้องไห้เป็นประจำถือว่าเป็นนักเตะรูปรอและเจ้าน้ำตาพอๆกันนะครับ อธยาสายดีด้วยกันทั้งคู่เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะกับทั้งคุณชัดชัยพรลพัฒนแล้วก็ปุดผาดน้อยวรวุธแนบแนบมาดูครับปุดผาดน้อยโดนลูกล็อกเอวอัดบนอีกต่างหาดูครับขวาล็อกเอวซ้ายอัดบนเตะกลายกันลางโอ้โหตรงนี้แทงแรงมากครับ ไหวไม่ไหวครับปุดผัดน้อยกําลังสดขึ้นมาเจอ,อยอดมวยในยุคนั้นในพิกัดนี้ครับวิชาน้อยพรทวีหวางแข้งซ้ายหมดยกที่สามมาดูภาพชาครับเตะหลุดผาดน้อยนี่แข้งซ้ายนี่แรงครับ ยกที่4ครับท่านชมยากกับพริบตาครับหมวยคนนี้ไม่มียกห้าครับยกที่4ขึ้นมานี่วิชาน้อยหมาเล่นขู่เลยครับวิ่งชนแทงหน้าขาครับดูครับเตี้ยกว่าใช้หน้าขาคุณผาดน้อยรีบโหนเลยครับเน็บเอไว้เลยครับหลบหน้าขาหนีเลยครับวางแข้งซ้ายทรามชมยากับพริบตาครับมวยคนนี้จบลงที่ยกนี้ครับนี่คือภาคแรกหรือว่าไฟแรกของวิชาน้อยคุณผาดน้อยวางแข้งซ้ายโอ้โหโดนขวาล่นเลยครับ ทำการนับสิบเลยครับแวบเดียวครับดูครับโอ้โหนี่เชิดศักดิ์ศรีมองนนท์กับพี่ชายของวิชาน้อยก็ขึ้นมาโอ้โหดูครับกุพันน้อยกำลังรุ่งขึ้นมาครับในยุคนั้นเราก็ดูไม่ทันเลยครับมุมมันไม่ได้ด้วยครับนี่ครับโอ้แหวกแข้งซ้ายก็ไปยิงเลยก็ดูครั้งครับเตะซ้ายพอซ้ายลงปั๊บหมัดขวาลั่นเลยครับหลับเลยครับ